มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะ ขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยนะคะ สำหรับเลขเด็ดหวยไทยรัฐนะคะ งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เอาโชคเอาลาภมาฝากเพื่อนๆกันทุกคนค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดหวยไทยรัฐงวดนี้จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ ตัวแรกเลยค่ะ เน้นๆเลยนะคะ กับเลขสามตัวค่ะ ชัดๆค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ หวยไทยรัฐนะคะ งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆกันเช่นเคยนะคะ ในทุกๆงวดเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ยังคงเป็นเลขสามตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนถูกหวยรวยเบอร์ในงวดนี้นะคะ เอาโชคเอาลาภมาฝากกันค่ะ สำหรับเลขเด็ดไทยรัฐนะคะ สำหรับเลขสามตัวค่ะ หมดแล้วนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นเลขสองตัวแล้วค่ะ ดูให้จบนะคะ ถ้าอยากถูกหวยรวยเบอร์ร่วมกันในงวดนี้ค่ะ หวยมีไม่เยอะนะคะ ไปดูเลขสองตัวกันค่ะ เลขสองตัวค่ะ ตัวแรกนะคะ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ ไปดูตัวต่อไปกันค่ะ ยังคงเป็นเลขสองตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลขสองตัวสุดท้ายนะคะสำหรับเลขเด็ดไทยรัฐ งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ กับสองตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยค่ะสำหรับงวดนี้นะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ ชัดๆเลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ เป็นสองตัวสุดท้ายแล้วค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ